โอเค ตอนนี้เราเจอสองสาวสุดสวยกันแล้ว มาดูกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่อจูนค่ะ
อ๋อ
ชื่อเบโนค่ะ
ใบข้าวค่ะ
โฟกัสค่ะ
ชื่อกบครับ
อ๋อ คุณพี่กบโอเคคำถามของพี่คือ คิดว่านอกจากโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ไอทีอะไรที่จำเป็นกับการออกมาข้างนอก
AirPods ค่ะ
power bank
Power bank
หูฟัง
หูฟัง
หูฟังเหมือนกันเลยหูฟังทั้งคู่ทำไมถึงเลือกแบบเออ power bank ทำไมถึงเลือก AirPods เอ่ย
เพราะว่าแบตหมดก็จะไม่มีอะไรใช้ต้องใช้ power bank สำรองค่ะ
อ๋อ โอเค
ชอบฟังเพลงค่ะ ก็เลยต้องมี
จริงๆเพื่อนแย่งคำตอบหนู
อ๋อเพื่อนแย่งคำตอบ
ไม่ใช่
เราอยากมีความเป็นส่วนตัวค่ะ
แบบเราต้องอ๋อเราอยากมีความเป็นส่วนตัวแบบคนเดินไม่รู้จักใครเราจะได้ใส่หูฟัง
เวลาเราเล่นมือถือไปเรื่อยๆ แบตมันก็จะหมด
อา
หลังๆมัน่ก็หาที่ชาร์จยากมาก
อ๋อถึงเวลาถุงสุ่ม พี่มีของมาแจกเลือกคนละถุงได้เลยเอาถุงไหนดีอ่า
เอาถุงนี้
เอาถุงนี้โอเคโชว์พี่หน่อยได้ไหมว่าข้างในมีอะไรใช่ใช่ใช่
เปิดเลย หนึ่ง
สองสาม
power bank
power bank
<laughs> ได้พอแบงอย่างที่อย่างที่อยากได้
เพิ่งทำหายไป
เพิ่งทำเอา
เอาถุงก้าง
เอาถุงกลางถุงนี้นะโอเคได้ค่ะหยิบโชว์กล้องหน่อยว่าในนั้นคืออะไรเอ่ยหนึ่งสองสามเฮ้ยเรียกถึงหูฟัง
หูฟังลิขสิทธิ์แท้โดเรมอนค่ะ เป็นหูฟังบลูทูธ
เอาถุงนี้ได้แต่เอาถุงไหนดีถุงนี้โอเค
วิโชว์ได้ไหมว่าข้างในได้อะไร
ได้ได้เดี๋ยวพี่ถือให้ <laughs> หยิบออกมาเลยเป็น power bank ตัวเองได้อะไรเอ่ย
power bank
หูฟัง เป็นสิ่งที่ชอบชอบไหมชอบไหมโอเคโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดินเที่ยวต่อกันให้สนุกนะขอบคุณค่ะ